พร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้อง ตำบักแซวยั่วยั่วจ้า น่าอร่อยบ่จ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดนัวนัวเลยจ้า มาแซ่บนำกันจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มื้อนี้สิพามาตำบักแซวเนาะจ้า เคยกินกันบ่น้อ แซวแซวแซวจ้า เราก็สิมาตำบักพริกเนาะจ้าพี่น้อง ตำตำตำจ้า เราก็ตำให้มันเข้ากันก่อนเนาะจ้าพี่น้อง บักพริกกับบักแซวเนาะจ้า แหลกแล้วจ้า ต่อไปเราก็สิมีการปรุงกันเนาะจ้า ชูรสจ้ะพี่น้อง ชูรส น้ำตาลจ้าพี่น้อง น้ำตาลเพื่อความเพิ่มหวานนะจ้า เพิ่มน้ำตาลแล้วแล้วเราก็จะมาเพิ่มปลาร้านัวนัวของเราเองเนาะจ้าพี่น้อง ปลาร้าแซ่บแซ่บนัวนัวเลยจ้า เราก็ยั่วแล้วแล้วเนาะจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้อง ตำบักแซวยั่วยั่วจ้า น่าอร่อยบ่จ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดนัวนัวเลยจ้า มาแซ่บนำกันจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า พี่น้องซุผู้ซุคน ตำบักแซวแซ่บแซ่บหอมหอม แซ่บแซ่บเลยจ้า Rodjanee อีสานชาแนล สวัสดีพี่น้องเพียงแค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า